เอ็นริเก้เนี่ยเป็นโค้ชจอมโหด เขี้ยวนะครับ <laughs> จัดการทีมด้วยความเด็ดขาด ดุดันตั้งแต่สมัยเป็นนักเตะเนี่ย หลายคนอาจจะจำได้นะครับท่านผู้ชมครับหลุยส์เอ็นริเก้เนี่ยโอ้โหลุยน่าดูนะ มีหลายฉายาด้วยนะครับ หลักๆก็คือลูโช ลูโชเหมือนกับหลุยส์ดิอาสนะครับลูโชความหมายภาษาอังกฤษก็คือเป็นพวกนักสู้นักรบอะไรประมาณนี้แหละนะ เอ็นริเก้บอกว่าเปเอสเชของเขาเนี่ยคือทีมที่แท้จริง เล่นบอลเป็นทีมเหมือนกับลิเวอร์พูลนะขนาดพรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่แข็งแกร่งมาตรฐานสูงลิเวอร์พูลยังไล่ press อย่างสม่ำเสมอ เล่นเกมบุกเพื่อเอาชนะเสมอ ตรงนี้มีไม่กี่ทีมที่ทำได้นะหลุยส์เอ็นริเก้คืออดีตนักเตะบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริดนะครับ เคยเล่นในทั้งบาร์ซ่าและก็เรอัลมาดริดมาก่อนนะ เก่งทั้งตอนเล่นบอลแล้วก็เป็นกุนซือ เคยทำทีมบาร์ซ่าคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกปี สองพันสิบห้า มาแล้วนะครับนะเอ็นริเก้ดวลกึ๋นกับอาร์เนอร์สล็อตมันแน่นอนบอกไว้เลยนะ